พริกมีอาการใบหงิกใบงอมีอาการติดเชื้อนะครับ นำส่วนผสมของเราไปฉีดพ่นได้เลยนะเขาจะมีการแตกยอดใหม่ขึ้นมาแตกใบใหม่ขึ้นมานะครับป้องกันไว้ ไม่ได้นะเราต้องป้องกันนะครับ เดี๋ยวเผื่อมันลามขึ้นมาจะยุ่งยากเนาะสวัสดีครับสวัสดีเพื่อนทุกคนนะครับสวัสดีพี่น้องชาวเกษตรนะครับ สวัสดีเพื่อนๆที่ปลูกพริกนะครับ วันนี้เจอกับพริกใบเหลืองใบหงิกใบงอแบบนี้นะครับ เพื่อนๆจะแก้ยังไง แบบนี้ทั้งต้นเลยนะครับ วิธีการแก้มันมีนะครับไม่ยากเลยนะครับพริกพวกนี้เกิดจากการติดเชื้อนะนะครับ เนี่ย วิธีการแก้ง่ายๆนะครับโซนเหล่านี้ก็ติดเชื้อเหมือนกันนะครับ ผมทำการแก้เรียบร้อยแล้วนะครับก็ออกมาเป็นประมาณนี้นะครับเห็นไหม เห็นไหม เห็นไหม พร้อมจะออกดอกเต็มที่แล้วนะครับ เนี่ย มันทำได้นะครับไปไปดูกันว่าวิธีการทำทำอย่างไรนี่นะครับให้เพื่อนใช้ตัวนี้เลยนะครับ เป็นตัวยา ยาที่เราใช้ในบ้านเนี่ยใช้ประจำนะครับเนี่ย ใช้ตัวนี้หนึ่งเม็ดนะครับต่อน้ำอัตราส่วน หนึ่งถึงสอง ลิตรนะ ในการทำนะครับ แก้ใบพริกหงิกงอได้ดีมากๆตัวนี้เป็นยาทิฟฟี่นะครับ มันมีส่วนผสมของยาแก้แพ้นะครับ แก้อักเสบอยู่ในตัวนะครับ ทำการนำมาละลาย นำมาตำนะครับหรือใครจะไม่อยากตำก็สามารถนำมาละลายก่อนก็ได้นะ ที่ผมเพิ่งล้างครกมานะครับ ตำให้ละเอียด แบบนี้นะครับหนึ่งเม็ดนะผมใช้อยู่ที่อัตราส่วนหนึ่งถึงสองลิตรนะ อ่ะหลังจากที่ตำเรียบร้อยแล้วใช่ไหมผมก็จะนำตัวนี้ไปละลายเลยนะครับน้ำน้ำเปล่านะ ละลายเลย วิธีการนี้มันง่ายนะครับมันไม่ได้ยากเลย ง่ายมาก นี่เสร็จแล้ว เพียงเท่านี้นะครับต่อไปผมก็นำส่วนผสมนะครับเทใส่ไปเลย ในแก้วนะครับ เทจากครกลงไปเลย เนี่ยมันง่าย มันไม่ได้ยากนะครับไม่ต้องทำให้มันยุ่งยากหรอกนะครับต่อไปเติม สไลด์เข้าไปนิดนึงนะครับ เพื่อเป็นหัวเชื้อนิดนึง เท่านี้นะครับ ทำการละลายเสร็จใช่ไหมต่อไปก็เติมใส่สเปรย์บางสิ่งบางอย่างนะครับเรายึดติดกับสารเคมีเยอะเกินไปนะครับเราไม่รู้ว่า ตัวยาที่เราใช้อยู่มันสามารถที่จะสามารถใช้กับพืชได้นะครับ และมันก็ยังใช้ดีมากอีกด้วยนะครับ นี่เติมไปเลย ต่อไปก็เติมน้ำใส่เข้าไปให้มันเต็มขนาดปริมาณหนึ่งลิตร นี่นะครับ พริกใบหงิกใบงอใบเหลือง ใช้สูตรนี้สูตรเดียวแก้ได้ แน่นอน ไป เดี๋ยวผมจะไปชี้ให้ดูนะครับไปลุย พริกมีอาการใบหงิกใบงอมีอาการติดเชื้อนะครับ นำส่วนผสมของเราไปฉีดพ่นได้เลยนะครับ ไม่เกินสิบห้าวันนะครับมันจะมีการแตกยอดขึ้นมาทันที แล้วก็เขาจะทิ้งใบ ชุดนี้ไปนะครับใบชุดนี้ที่ติดเชื้อแล้วก็คือยังติดเชื้ออยู่นะ แต่เขาจะทิ้งใบไปนะครับ เขาจะมีการแตกยอดใหม่ขึ้นมาแตกใบใหม่ขึ้นมานะครับ นี่แบบนี้นะ ส่วนต้นที่ยังไม่มีการติดเชื้อนะครับเราสามารถฉีดป้องกันได้นะ บริเวณใกล้ๆใกล้ๆกันนะ นี่ก็ใกล้ๆกันนะครับต้นใกล้ๆกันต้นนี้ติดเชื้อนะครับ ผมก็มาฉีดต้นนี้ ป้องกันไว้ ไม่ได้นะมันต้องป้องกันนะครับ เดี๋ยวเผื่อมันลามขึ้นมาจะยุ่งยากเนาะ เอานะครับวันนี้ผมก็มากับคลิปสั้นๆนะกับวิธีการป้องกัน โรคใบเหลืองใบจุด ของพริกนะ มันไม่ยากเนาะผมก็ไม่รู้จะทำยาไปทำไมนะครับ เนี่ย ง่ายๆนะครับ วันนี้ถ้าคิดว่าคลิปของผมมีประโยชน์ก็แชร์ไปนะครับให้กับเพื่อนพี่น้องเกษตรเราที่กำลังเจอปัญหาอยู่จะได้นำสูตรนี้ไปใช้ตามนะครับ มันง่ายมันง่ายเกิน ง่ายมากนะครับเนี่ย เท่านี้เอง แล้วเพื่อนๆก็จะมีพริกนะครับเอาไว้เก็บ ไว้เก็บกินเก็บรับประทานนะครับหรือว่าเก็บขาย ได้แบบโอ้โหอลังการงานสร้าง มากนะครับของผมมันเยอะมากมัน มันดกมันไม่รู้จะดกยังไง ไม่รู้จะออกตรงไหนได้แล้วเม็ดพริกเนี่ย เยอะมากๆนะครับแล้วมาเจอกันใหม่นะครับในวันพรุ่งนี้นะครับว่าผมจะมานำเสนอวิธีการทำเกษตรในรูปแบบไหนนะครับ กับรูปแบบอะไรนะครับ มาเจอกันในวันพรุ่งนี้นะวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆพี่น้องเรานะครับชาวเกษตรที่ ปลูกพริกแล้วก็เจอปัญหานะครับกับพริกใบเหลืองใบหงิกใบงอเนาะ เนี่ย ถ้าเป็นอินทรีย์ไม่ต้องห่วงนะครับเราฉีดป้องกันเสร็จมันก็เท่านี้เองเนี่ยเห็นไหม นะครับง่ายๆนะครับ อ่ะเจอกันใหม่ในวันพรุ่งนี้นะครับ ในเวลาห้าโมงเย็นนะครับกับทาง YouTube กับทางเพจก็เป็นเวลาช่วงเช้านะครับ วันนี้ขอตัวลาไปแล้วบ๊ายบายสวัสดีครับ